แก หนังโชว์ชอบยังผัวชาวบ้าน
เฮ้ย วิวนี่หยุดนะบอกให้หยุดไง บ้าอย่างนี้แหละฮะอายคนอื่นเขาบ้างไหม
นี่พี่ดิมตบหน้าวิวเพราะผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
เออ แล้วจะทำไม ฉันไม่ทำมากกว่านี้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว
อ้าวดีม ฮัลโหลดีม อ้าวถึงแล้วเหรอเออเข้ามาเลยฉันไม่ได้ล็อกห้องอ่ะ
เฮ้ยซัน
เอาไอ้ดีมนั่งก่อนดิ
เออ
แล้วนี่ กินอะไรมายังวะฮะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วอิ่มแบ้เลยว่ะ
เดี๋ยว แล้วทำไมแกถึงมาหาฉันได้วะมีอะไรทำไมไม่ไลน์มาบอกอ่ะ
พอดีว่าฉันเนี่ยมีคนหนึ่งอยากจะแนะนำให้แกรู้จัก
แนะนำให้รู้จัก ใครวะ
อ่ะโอ้จ้ะ มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โปจ้ะ คนเนี้ยชื่อซันนะคนที่พี่เล่าให้ฟังไอ้ซันเนี่ยชื่อโปแฟนฉันเอง
อะไรนะ แฟนแก
เออ
แล้ว
แฟนอะไรล่ะ โป๋ยังไม่ได้ตอบตกลงเป็นแฟนพี่ดีมเลยนะ
โอ้โป นี่ เราสองคนเนี่ยนะรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่โปจะ รับรักพี่สักทีอ่ะ
ก็พี่ดีมมีวิวอยู่แล้วทั้งคนน่ะโป๋จะเป็นแฟนพี่ดีมได้ยังไงล่ะจริงไหมคะพี่ซัน
โอ้ยโป จะไปถามอะไรคนอย่างไอ้ซันมัน คนอย่างมันนะไม่รู้เรื่องความรักหรอกวันวันนึงเนี่ยดูแต่บอล ทำแต่อะไรก็ไม่รู้จืดชืดน่าเบื่อ คนอย่างมันอ่ะไม่มีสีสันหรอกจ้ะ
แล้วพี่ดีมล่ะคะ ว่างมากนักเหรอคะถึงมาจีบโป๋แบบเนี้ย
โป ก็โปเนี่ยนะทั้งน่ารักทั้งสวยแบบเนี้ยจะไม่ให้พี่หลงได้ยังไงล่ะ นี่นะพี่นะอยากจะพาโปนะไปเที่ยวเชียงใหม่กัน2 ต่อ 2ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
จะบ้าเหรอจะให้โป๋ไปเที่ยวกับพี่2 ต่อ 2แบบนี้มันดูไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ดีมอยากได้ของดีแล้วก็ คงต้องอดทนหน่อยนะคะ
เฮ้ย
ถ้างั้นโป๋ขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนคะ
ห้องน้ำเหรอครับต้องตรงไปทางนี้ครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
ค่ะ เดี๋ยวมานะ
จ้า เอาไว้นะจ้า
เฮ้ยไอ้ดีม
อะไร
นี่มันอะไรกันวะ แกมีวิวอยู่แล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยนี่คืออะไรแล้วฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่าแกน่ะยังไม่เลิกกับวิว
ไอ้ซัน ฉันจะบอกอะไรให้นะเว้ย วิวเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงที่ฉันนะโคตรจะเบื่อเลยตอนเนี้ยรู้ป่ะ ผู้หญิงอะไรวะจืดชืดโทรมก็โทรมแต่งตัวเป็นป้าอยู่ได้ทั้งวันเฮ้ย ฉัน รับไม่ได้จริงๆบอกตรงนะผู้หญิงแบบนี้
ไอ้ดีมแต่แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าแกเนี่ยชอบผู้หญิงที่ดีแล้ววิวเนี่ยเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ ไม่เห็นวิวเขาจะทำผิดอะไรเลย
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะเว้ยฉันเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าฉันน่ะ ชอบผู้หญิงแบบไหน และฉันชอบผู้หญิงแบบนี้แบบโปนี่ สวยน่ารักขี้เล่นเป็นกันเองแบบนี้จะไปหาได้ที่ไหนอีกวะไฮซัน
ไอ้ดีม คืองี้นะเว้ย วิวเนี่ยเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยและอีกอย่างนะวิวก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนคอยเก็บแล้วก็ทำความสะอาดที่บ้านแกให้หมดทุกอย่างเลย นะ นี่ ทำไมแกถึงเปลี่ยนความคิดได้วะจะไม่เข้าใจแกเลยวะ
เฮ้ยนี่ คนเป็นเมียนะ มันควรจะทำหน้าที่เมียให้ดีคอยให้ผัวเนี่ยเย้ายวนใจได้ขึ้นสวรรค์บ้างแต่แกรู้ไหมทุกครั้งที่ฉันกลับบ้านนะเว้ย ฉันเหมือนฉันกลับไปเจอป้าคนหนึ่งที่ นั่งพับผ้าเรียบร้อยแต่งตัวแบบเฉยๆเฮ้ย ชีวิตฉันต้องมีสีสันฉันรับไม่ได้ว่ะ อีกอย่างนะ ถ้าแกอยากได้วิวนะ ฉันยกให้เอาไหมเอาเปล่า
เฮ้ยดีม แกพูดแบบนี้ได้ไงวะ วิวเขาเป็นคนนะเว้ยไม่ใช่ของเล่น ที่จะมายกให้ง่ายแบบเนี้ย ที่ฉันพูดเนี่ยเพราะฉันเตือนแกด้วยความหวังดีนะเว้ยจะทำอะไรเนี่ยก็คิดดีๆ
นี่ แกไม่ต้องมาเตือนฉันหรอกเว้ย แกควรที่จะให้กำลังใจฉัน ให้จีบน้องโป๋เนี่ยให้ติดสักที <laughs> และหลังจากนั้น ฉันก็จะไล่วิวเนี่ยออกจากบ้าน <laughs> เมื่อไหร่จะมาวะ
โอ้ย เมื่อยจังเลยเว้ย
โอ้โห เอ้ย มึงชั่วนะ
พี่ดีม กลับมาแล้วเหรอคะ พี่ดีมไปอาบน้ำสิเดี๋ยวจะรีบไปพักผ่อน อ๋อ แล้วก็เนี่ยเมื่อเช้าอ่ะพี่ดีมอ่ะเข้าห้องน้ำฉี่เลอะเต็มโถส้วมไปหมดเลยวิวเนี่ยต้องคอยทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ พี่ดีมมาฉี่ดีๆสิ
นี่วิว มีหน้าที่ทำงานบ้านเนี่ยก็ทำไปเข้าใจปะ ตัวเองยังไม่มีงานทำเลยอย่ามาบ่นมากได้ปะ
วิวก็แค่
ไม่ต้องพูด แล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ย พี่จะไปตีเทนนิสไก่ซันเข้าใจปะ
จริงเหรอคะ งั้นวิวขอไปด้วยได้ไหมอะ
โอ้ยไม่ต้องอะ จะออกไปทำไมฮะ
วิวก็แค่อยากไปเที่ยวกับพี่ดีมบ้างอะอยากออกไปข้างนอกวิวไม่ได้ไปไหนมาไหนกับพี่ดีมเลยนะคะ
นี่วิว จะออกไปทำไม ดูสภาพตัวเองด้วยฮะโทรมแบบเนี้ยแต่งตัวก็เชยใครเขาอยากจะไปเดินด้วย พี่บอกไว้เลยนะเว้ย ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย พี่ไม่เดินข้างๆแน่นอนเข้าใจปะ เป็นไงจ๊ะโป๋ ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะปู่ชอบมากเลยค่ะพี่ดีม
งั้นโป๋อยากจะไปไหนอีกอะฮะอยากจะไปห้างหรืออยากจะไปซื้ออะไรไหมจ๊ะ
โป๋อยากได้กระเป๋าอะค่ะโป๋ไปเห็นกระเป๋าร้านหนึ่งนะสวยมากเลยอะค่ะโป๋อยากได้พี่ดีมซื้อให้หน่อยนะคะ
นี่ ได้อยู่แล้วไม่ว่าโป๋อยากจะได้อะไรนะกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องสำอางเนี่ยพี่ซื้อให้หมดเลย
พี่ดีมนี่น่ารักที่สุดเลยอะค่ะ
วันนี้ได้ของฝากพี่ดีมด้วย เย็นพอดีเลย นั่นพี่ดีมนี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ แก
เฮ้ย
ปล่อยสามีฉันเดี๋ยวนี้นะ
วิว เฮ้ยปล่อย
พี่ดีมปู่เจ็บอะค่ะโอ๊ย
นี่วิวปล่อยนะ ทำบ้าอะไรเนี่ย
ไหนพี่ดีมบอกว่าจะไปตีเทนนิสกับซันไงคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครอะ แก หนางโชว์ชับยังหัวชาวบ้าน
เฮ้ย วิวนี่หยุดนะบอกให้หยุดไง บ้าอย่างนี้แหละฮะอายคนอื่นเขาบ้างไหม
นี่พี่ดีมตบหน้าวิวเพราะผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
เออ แล้วจะทำไม ฉันไม่ทำมากกว่านี้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว และอย่าได้คิดจะมาแตะต้องตัวโป๋อีกนะ
แต่วิวเป็นเมียพี่นะ
เมียเหรอ สภาพแบบนี้เนี่ยนะเรียกว่าเมีย คิดว่าผู้ชายเขาอยากได้มากนักหรือไง โทรมก็โทรมหน้าตาก็แย่ แกยังคิดว่าผู้ชายเขารักแกอยู่เหรอ
พี่ดีมไม่รักวิวแล้วเหรอ พี่จำตอนที่พี่มาขอวิวแต่งงานไม่ได้เลยเหรอ ไหนพี่บอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไง
หนังโง่ นี่แกยังดูไม่ออกอีกหรือไง
โป๊ พี่ว่าพอเหอะ นี่วิว จะบอกอะไรให้นะเว้ย เมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะคิดผิด ไปคบกับวิว แล้วก็มาขอวิวแต่งงาน แต่ณตอนเนี้ย พี่คิดได้แล้วเว้ย ว่าผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับพี่เนี่ย ก็คือโป๋ วิว มีอะไรสู้โป๋เขาได้บ้างฮะ ทั้งหน้าตา โทรมก็โทรมแต่งตัวก็เชยงานการก็ไม่ทำ ถามจริงเหรอ เคยคิดทำอะไรบ้างไหม <laughs> ต่อไปนี้นะ พี่ จะอยู่กับโป๋สองคน แล้ววิว ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านพี่ได้แล้ว เราเลิกกัน ส่วนเรื่องหย่าเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการให้ <laughs> อาจารย์
พี่ดีม เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ดีม พี่ดีม แต่วิวเป็นเมียพี่นะ
เมียเหรอ สภาพแบบนี้เนี่ยนะเรียกว่าเมีย คิดว่าผู้ชายเขาอยากได้มากนักหรือไง โทรมก็โทรมหน้าตาก็แย่ แกยังคิดว่าผู้ชายเขารักแกอยู่เหรอ
จะบอกอะไรให้นะเว้ย เมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะคิดผิด ไปคบกับวิว แล้วก็มาขอวิวแต่งงาน แต่ณตอนเนี้ย พี่คิดได้แล้วเว้ย ว่าผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับพี่เนี่ย ก็คือโป๋ ต่อไปนี้นะ พี่ จะอยู่กับโปสองคน แล้ววิว ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านพี่ได้แล้ว เราเลิกกัน ส่วนเรื่องหย่าเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการให้ <laughs> ไปจ้ะ
ถ้าพี่ไม่ต้องการวิว วิวก็จะออกไปจากชีวิตพี่เอง ขอให้พี่โชคดีแล้วกัน
เข้ามาสิจ๊ะ นี่เป็นไง
โอ้ยบ้านพี่ดีนใหญ่จังเลยนะคะ
<laughs> มันแน่อยู่แล้ว แล้วต่อไปนี้นะ บ้านหลังนี้จะเป็นที่อยู่ของเราสองคนตลอดไป <laughs>
แต่ว่า พี่ดีมแน่ใจเหรอคะ ว่าวิวเขาจะไม่กลับมาอีกอะ โปกลัวว่า วิวเขาจะกลับมาทำร้ายโปอะค่ะ
โป๋ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ถ้าไอ้วิวมันกลับมาเนี่ยนะคราวเนี้ยพี่จะจัดการให้ถึงชีวิตมันเลย <laughs> นี่ ห้องนอนอยู่ฝั่งนู้นนะ
ทำไมอะคะ
ก็
เฮ้ยพี่ดีม
ไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอก <laughs> มา
ทำอะไรอะคะ
อะไรนะ แกไล่วิวออกจากบ้านแล้วเหรอ
ใช่ทำไมวะ
เฮ้ยไอ้ดีม แกตัดสินใจดีแล้วเหรอวะ
ฉันตัดสินใจดีแล้วไอ้ซันจะบอกอะไรให้นะเว้ยในเมื่อคนเราเนี่ยนะ มันมีสิ่งไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องดันมันออกไป เอาสิ่งที่มันดีๆเนี่ยเข้าตัวดีกว่าและฉันก็มั่นใจว่าคราวนี้เนี่ยฉันน่ะเลือกถูกอย่างแน่นอน
ไอ้ดีมตรงนั้นฉันเข้าใจนะเว้ย แต่แกจะรู้ได้ไงวะ ว่าสิ่งที่แกเลือกเนี่ยมันจะดี
<laughs> เนี่ยฉันว่าคราวนี้นะเว้ยฉันเลือกไม่ผิดอ่ะ จริง มองไม่ผิดแน่นอน
เออ ตามใจแกแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยววันนี้นะฉันกะว่าจะพาน้องโป๋นะเว้ยไปช้อปปิ้งสักหน่อยนะแล้วก็มี ฉันว่านะเสื้อผ้าเนี่ยก็สำคัญนะต้องช็อปให้เขาเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องชื่อ
ชื่อวิวค่ะ
อ๋อ น้องบิวที่มาสมัครเป็น reception ของบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ ตำแหน่ง reception ของเราเนี่ยมีหน้าที่ต้อนรับลูกค้าที่เข้ามาในบริษัทของเรา เพราะฉะนั้น บุคลิกแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกมันเป็นส่วนสำคัญนะคะ
วิวเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้น ที่นี่ก็คงไม่รับวิวเหมือนที่อื่นใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ เอาตรงๆนะ ตอนที่พี่เห็นหน้าน้องครั้งแรกอะ พี่คิดไว้ว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยนะคะ ถ้าน้องได้ดูแลตัวเองดีๆอะ ไหนๆก็มาสมัครงานที่บริษัทของพี่แล้วอะนะ ลองเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราไปลองทานดู นี่ค่ะ กลูต้าแม็กแล้วก็คอลลาเจน Q10 ของวีด้าค่ะ ทั้งสองสูตรนี้เนี่ย ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นมีความปลอดภัย และที่สำคัญผ่านการรับรองจากอย.ด้วยค่ะ เอาไปลองทานดูค่ะ
เออ แต่มันจะดีเหรอคะพี่มาให้วิวแบบนี้
ลองเอาไปศึกษาดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าน้องทานหมดแล้วอะน้องอยากจะทานต่อก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตาม 7-Eleven ทั่วไปค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วยังไงกลับมาหาพี่ใหม่นะ พี่จะรอ
ได้ค่ะ
ถ้าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเอง
โอ้ย มันตลกว่ะ
โป๋ ทำไม ห้องมันเลอะจานมันเกลื่อนกลาดกระดาษมันเต็มโซฟาแบบเนี้ย
เอ้า มันก็รกเป็นปกติอยู่แล้วอะ อย่าบ่นได้ปะ
จะไม่ให้บ่นได้ยังไงแล้ว กลิ่นอะไรวะเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าไม่ได้อาบน้ำอีกแล้วอ่ะ
ก็จะอาบทำไมล่ะก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะอยู่แต่บ้านอาบไปก็เปลืองน้ำเปล่าๆเนี่ยยังไม่เหม็นเลยดมสิดมสิ
ไม่ดม เธอนี่ ลุกมานี่เลยเก็บของให้เรียบร้อยลุกมา
โอ๊ยเดี๋ยวก็เก็บเองแหละ
โป๋ ลุกมาเก็บข้าวของให้เรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำแล้วไปซื้อข้าวพี่กินด้วย
โป๋ไม่ไป พี่หิวพี่อยากกินพี่ก็ไปซื้อเองดิโป๋ขี้เกียจอ่ะ
ไม่ได้ โป๋ ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยนะ โป๋เคยทำอะไรบ้างปะ งานบ้านก็ไม่ทำจานไม่ล้างเสื้อผ้าไม่ซักไม่เคยดูแลอะไรบ้านเลยทำไมทำแบบนี้วะ
พี่ดีม พี่ให้ผมมาเป็นเมียพี่นะไม่ใช่ใช้ให้ผมมาเป็นคนใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของโป๋ โป๋ไม่ทำหรอก
นี่
แล้วอีกอย่างอะนะ โป๋คิดว่า ต้องเป็นพี่เองมากกว่าที่เป็นฝ่ายทำให้โป๋อะ
มันจะมากเลยนะโป๋ พูดแบบนี้ออกมาได้ไง รู้อะไรปะ ถ้าวิวอยู่ที่เนี่ย สภาพบ้านไม่เป็นแบบนี้หรอก เพราะเขาทำความสะอาดบ้านทุกอย่างเป็นแม่บ้านแม่เรือน ไม่ขี้เกียจสันหลังยาวเหมือนโป๋หรอก
งั้นเหรอ คิดถึงมันมากนะใช่ปะก็ให้มันมาทำดิ ถ้าคิดถึงมันมากนะก็ให้มันกลับมาอยู่ที่นี่เลยโป๋ก็ไม่ได้อยากอยู่นักหรอก
ได้ ไม่อยากอยู่ใช่ปะ นู่นประตู ออกไปได้เลย แล้วอย่าเสนอหน้ากลับมาที่นี่อีก ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย มันไม่มีใครเอาหรอก
เออไม่อยู่ก็ได้แล้วอย่ามาง้อทีหลังแล้วกัน
ผู้หญิงอะไรวะโคตรซกมกเลย เฮ้ย มันวิวนี่หว่า วิว
พี่ดีม
วิววิวจริงๆด้วยอ่ะ โอ้ วิวดูสวยขึ้นนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
วิว พี่คิดถึงวิวมากเลยนะ
เหรอคะ แล้วเมียพี่ล่ะ
อย่าพูดถึงมันเลยวิวพูดแล้วโมโหพี่ไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว วิว ไม่มีใครสู้วิวได้เลยจริงๆนะ วิวอ่ะดีที่สุดสำหรับพี่แล้ว วิวกลับมาคบกับพี่ได้ปะ
อย่าเลยค่ะ ในวันที่พี่ตบหน้าวิว แล้วเลือกผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันยังเป็นภาพจำให้วิวจนถึงวันนี้เลยค่ะพี่ดีม คนอย่างพี่อ่ะ ไม่มีทางที่จะเจอรักแท้หรอกค่ะ เพราะถ้าตราบใดพี่ยังเลือกดอกไม้ที่สวยงาม แต่ข้างในมันเน่า พี่ก็ไม่มีทางที่จะเจอดอกไม้ที่สวยงามอย่างแท้จริงหรอกค่ะ
วิว คือ พี่ขอโทษอ่ะที่พี่ผิดไปแล้ววิวให้โอกาสพี่ได้ไหม
พี่ดีมคะ งั้นวิวก็ขอโอกาสพี่ดีมบ้างนะคะ ขอโอกาสให้วิวได้เจอคนที่ดีกว่าพี่ แล้ววิวก็เจอคนนั้นแล้วค่ะ
มันเป็นใครวิว ไอ้ซัน
นี่แหละค่ะ คนที่เห็นความดีของวิว
ไอ้ซัน มันหมายความว่าไงวะมึงทำอะไรวะเนี่ย
นี่ดีม แกบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าฉันอยากได้อะไรเนี่ย แกก็จะยกให้ และอีกอย่างนะดีม ฉันเนี่ย ชอบวิวมานานแล้ว แต่เห็นว่าวิวเนี่ยเขารักกับแกอยู่ ฉันก็เลยหลีกทางให้ เพราะคิดว่าแกเนี่ย จะดูแลไว้ได้ดีที่สุด แต่พอมาวันเนี้ย วันที่แกไม่เห็นค่าของวิวเนี่ย ฉันก็ได้รู้แล้วแหละว่า ฉันเนี่ย ไว้ใจผิดคน
ไอ้ซัน มึงชั่วอย่างนี้นะ
หยุดนะ
วิว นี่วิวตบพี่เพราะมันเหรอ
เหตุการณ์มันคุ้นๆไหมล่ะคะ พี่อย่าหวังนะคะ ว่าพี่จะแตะต้องซันได้อะ เพราะถ้าเกิดว่าพี่ทำแบบนั้น พี่โดนดีแน่ ไปกันเถอะค่ะซัน
ไปครับ ฉันขอตัวนะ เฮ้ย แกหลบหน่อยสิ ฉันจะถอยรถอะ
โหย